เกม Triple card อุปกรณ์จะมีการ์ดปกติจำนวนสิบใบ คือเลข ศูนย์ถึงเก้า และมีการ์ดพิเศษสามใบ หนึ่ง การ์ดบล็อก คือจะบล็อกผู้เล่นถัดไปไม่ให้ลงการ์ด สอง การ์ด infinity จะแทนตัวไหนก็ได้ในตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า สาม การ์ดหยิบ สามารถหยิบใบไหนก็ได้ในมือผู้เล่นคนอื่น
วิธีการเล่น หนึ่ง แจกการ์ดคนละสิบใบ สอง ผู้ดำเนินเกมจะอธิบายการ์ดปกติและการ์ดพิเศษในแต่ละใบว่ามีความสามารถอะไร สาม ผู้เล่นต้องหยิบการ์ดขึ้นมาเมื่อแจกการ์ดเสร็จ สี่ ดูว่ามีการ์ดที่สามารถลงได้หรือไม่ ห้า ถ้ามีการ์ดที่เหมือนกันแล้วลงได้ จะได้คะแนนตามใบการ์ดที่ลง หก ลงการ์ดที่มีเหมือนกันสามใบ จะได้คะแนนและสามารถใช้การ์ดพิเศษได้ เพื่อให้ผู้เล่นได้เปรียบมากขึ้น วิธีจบเกม เล่นจนกว่าผู้เล่นคนใดคนหนึ่งการ์ดจะหมดมือ แต่หากการ์ดผู้เล่นยังไม่หมดสักคน ก็จั่วไพ่ในกอง จนกว่าจะหมดแล้วมานับคะแนนที่ตัวเองได้ ว่าใครจะได้คะแนนเยอะที่สุด คนนั้นคือผู้ชนะ